ทับทิม อัญรินทร์ เปิดใจจุดเริ่มต้นรัก ไทด์ เอกพันธ์ เผยใครจีบใครก่อน ทำเอาแฟนๆ และชาวเน็ตฮือฮากันไม่น้อยเมื่อ ทับทิม อัญรินทร์ นางเอกสาวคนสวยออกมาเปิดใจถึงเส้นทางความรักกับ ไทด์ เอกพันธ์ นักแสดงรุ่นใหญ่ที่อายุห่างกันถึง ยี่สิบแปด ปี แต่ความต่างวัยไม่ได้เป็นอุปสรรคแต่อย่างใด แถมทั้งคู่ยังคบหากันมานานกว่า สอง ปีแล้ว เพิ่งจะเปิดตัวอย่างเป็นทางการให้แฟนๆ ได้รับรู้ล่าสุดทับทิมได้ออกมาเล่าถึงเรื่องราวความรักครั้งนี้ผ่านรายการ แฉว่าเธอรู้จักและสนิทกับพี่ไทด์มานานกว่า สิบ ปีแล้ว ซึ่งความสัมพันธ์ เริ่มจากความเป็นเพื่อนและพัฒนาไปเรื่อยๆจนกลายเป็นคนรู้ใจ โดยเธอเผยว่าไทด์เป็นฝ่ายที่ทักมาก่อนและให้ความใส่ใจในทุกรายละเอียดไม่ใช่แค่ตัวเธอเองแต่รวมถึงครอบครัวและคนรอบข้างด้วย พี่เขาเป็นคนดีเรารู้จักกันมานานมากและเห็นสิ่งที่เขาทำมาตลอด ความใส่ใจเล็กๆน้อยๆของเขาทำให้เรารู้สึกว่าเขาเป็นคนที่จริงใจและอบอุ่น ทับทิมเผยถึงความประทับใจ ก่อนหน้านี้ทับทิมเคยโสดมาสองปีและเธอเป็นคนที่ต้องรับผิดชอบหลายอย่างในชีวิต จึงมองว่าถ้าจะมีใครสักคนเข้ามา ก็ควรเป็นคนที่มีความเป็นผู้ใหญ่พอ และสามารถดูแลกันและกันได้ซึ่งพี่ไทด์ก็เป็นคนที่เข้ามาตอบโจทย์ตรงนี้ เธอยังเผยถึงจุดเริ่มต้นของความสัมพันธ์ว่าหลังช่วงโควิด สิบเก้า ทั้งคู่ได้พูดคุยกันมากขึ้นและเริ่มรู้สึกถึงความพิเศษก่อนที่ไทด์จะเป็นฝ่ายพูดถึงความรู้สึกก่อนซึ่งทับทิมเองก็ต้องการให้เรื่องนี้เป็นเรื่องจริงจัง จึงบอกให้ไทด์ไปคุยกับคุณพ่อคุณแม่ก่อนและสุดท้ายก็ได้รับการยอมรับจากครอบครัวตลอด สาม ปีที่ผ่านมาทับทิมไม่เคยปิดบังอะไรเลยเพียงแค่ไม่มีใครถามเท่านั้นเองแต่คนรอบข้างต่างก็ทราบดีเธอกล่าวปิดท้ายเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคู่รักที่หวานและลงตัวแม้จะมีอายุห่างกันถึง ยี่สิบแปด ปีแต่ก็เต็มไปด้วยความเข้าใจและความรักที่มั่นคงงานนี้แฟนๆต้องรอติดตามกันต่อว่าเส้นทางความรักของทั้งคู่จะพัฒนาไปถึงขั้นไหน